แบ้ หมอนแม่ อันนี้หมอนแม่ หายใจแฮงอีหยังนี่แม่ มันหมอนเฮาตั๊วนี่ ฮะ โอ้ย แบ้เอ้ย เบิ่ง นอนนั่งหมอน อีหนึ่งนอนพุ้น เลียขนอยู่พุ้น หาหลบ เร็ว เป็นไง ฮะ เป็นไร เป็นไร ฮะ นั่น บ่ได้เว้านำ เอาโลด หมุนโลด เอาแต่ละนำหมุนแล้ว มา งั้นแม่นวดให้มา มาแม่นวดให้เนาะ ปั๊บ นอนดีๆ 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 เออ เอ้ย <laughs> พุงยืด นั่น พอแต่อุ้มปุ๊บ หมุนมือให้เขานวดให้พุ้นเด้ มักแฮง อย่าไปกวนเด้อ โทรศัพท์เขาเด้อ อีแบ้น้อย อีแบ้น้อย เขาว่าแบ้น้อย <laughs> หมุน โอเคยัง พอละมั้ง เบิ่งมือเขาพอเขายืดดุด <laughs> หมุน หมุน <laughs> คลิปนี้แค่นี้แหละพี่น้อง เจอคลิปหน้าจ้ะ มีหยังหลาย เอาแบ้น้อยมาโชว์ตัว โชว์ตัวแบ้น้อยซื่อ